สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพาแม่กับส้มโอนะคะ ชิม พิซซ่าอิตาเลียนนะคะ พิซซ่าใครๆก็รู้นะคะ ต้นกำเนิดมาจากอิตาลีเนาะ มีหน้า napoletana แล้วก็มี salami piccante ซึ่งแปลว่าซาลามิเผ็ดนะคะนี้แล้วก็มี อะไรนะหวานอันนี้
Coffattino cotto e mozzarella.
Coppaccino cotto
E mozzarella.
e mozzarella นี่นะคะ แม่ชอบอันไหนมากที่สุดจ๊ะ ชอบอันไหนบอกมา
La napoletana.
อันนี้
ไม่ใช่ แม่ชอบอันนี้ Napoletana la mamma non gli piace
อันนี้ก็ชอบ
Che gli piace?
ชอบ แต่
E che gli piace alla mamma?
แกะอันนี้ออกเค็ม
<laughs> แม่ไม่ชอบ capperi
E che gli piace?
non gli piace
แกะออก
gli piace coppaccino
E daglielo!
Ha detto basta perché l'ho mangiato riso.
เค็ม
ส้มโอส้มโอชอบรสไหนหน้าไหนลูก
ชอบอันนี้
ซาลามิรสเผ็ดนะ
ใช่
น้ำหวานชอบรสไหนลูก Napoletana กุ๊กไก่ก็เหมือนกัน พี่มิกชอบรสไหน
Tutte.
<laughs> พี่มิกบอกว่าชอบทุกหน้าเลยนะคะ พิซซ่า แม่ไม่ชอบกินอาหารเค็มนะ
เนี่ยอร่อยแต่แกะออกกินอร่อย
แกะออกนี่ไงหลักฐาน แม่แกะออกนะนี่ แม่ไม่ชอบส้มโอก็ไม่ชอบใช่ไหมลูก ส้มโอก็ไม่ชอบบอกเค็ม แต่ถ้าอยู่อิตาลีไปสักพักจะชอบจริง ๆ นะเพราะป้ามาอิตาลีครั้งแรกนะป้าก็ไม่ชอบ ตอนนี้ชอบมากเลยอะ มันเป็นของดองเนาะ
อืม
โอเคค่ะ พาทุกคนมาดู แม่กับหลานชิมพิซซ่าอิตาเลียนครั้งแรก เท่านั้นเองเนาะอ้ำเลยลูก มองป้าด้วย มองป้าด้วย มองป้าเร็วอ้าว หัวเราะอะไรอย่างนั้นเล่า เฮ้ยทำไมป้ากับหลานเหมือนกันเลยเดี๋ยวหัวเราะ